สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักทุกคนทุกท่าน วันนี้เราก็มาเจอกันอีกเช่นเคยสำหรับช่องสูตรหวย ห้าเก้า วันนี้ท่านผู้ชม เราได้นำในชุดสูตร สองตัวบนล่าง สูตรนี้มาให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเพื่อเป็นแนวทางในงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กันสำหรับในสูตรนี้ท่านผู้ชมก็จะ เป็นสูตรใหม่แล้วก็มาลงให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกัน เป็น งวดแรกในงวดนี้ อ่ะก่อนอื่นที่จะไปดูท่านผู้ชมมาดูคำเตือนอของทางช่องก่อนสักนิดหนึ่งคำเตือนตัวเลขที่ได้เป็นเพียงแนวทาง และสูตรคำนวณเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมายใดๆทุกชนิด โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ท่านผู้ชมสำหรับในสูตรนี้ก็ จริงแล้วจริงๆแล้วจะเป็นสูตร สองตัวล่างแต่ เราจะให้เป็นสูตรสองตัวบนล่างเลยดีกว่าเพราะว่า ตามสถิติ แล้วทุกสูตรทุกตัวเลขก็มีโอกาสที่จะ เข้าล่างมาเยอะแล้วก็สามารถที่จะไปเข้าบนได้ดังนั้นแต่ละสูตรก็จะให้เป็น ชุดสองตัวบนล่างกันเลยดีกว่าสำหรับในสูตรนี้ก็จะให้ไปเน้นที่ชุดสองตัวล่างเนาะสูตร เอ สอง ในสูตรนี้ แต่ตามสถิติงวดแรกท่านผู้ชมก็เข้าที่ หนึ่งเจ็ดในชุดสองตัวล่าง ต่อมาในงวดที่สองก็เข้าที่หกศูนย์ ในชุดสองตัวล่าง งวดที่สามเข้าที่สี่สองก็เข้าชุดในสองตัวล่างแล้วก็งวดล่าสุด เข้าที่สามหนึ่งก็เข้าที่ชุดสองตัวล่างอ่ะก็มาดูในสูตรคิดคำนวณกันใน งวดวันที่หนึ่งนี้เนาะ ว่าจะได้ไปที่เลขอะไรอ่ะสำหรับในสูตร คิดคำนวณท่านผู้ชมสูตรแรก เราจะใช้ตำแหน่งหลักแสน สามครั้ง บวกด้วยหลักหมื่นหนึ่งครั้งบวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้ง บวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่ สี่อีกหนึ่งครั้งจะได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่ง เมื่อได้ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งแล้วก็จะไปบวกด้วยค่าคงที่หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ผลลัพธ์ตัวที่สอง ต่อมา ในสูตรที่สองท่านผู้ชมเราจะใช้ตำแหน่งหลักหน่วยบนหนึ่งครั้ง บวกด้วย หลัก สิบล่าง หนึ่งครั้ง ก็จะ อันนี้จะเป็นสูตรเหมือนสูตรร้อยมาลัยเนาะก็จะ เป็น หลัก หน่วยบนบวกด้วย หลักสิบ บน ก็จะเป็น ผลลัพธ์ตรงนี้ตัวที่หนึ่งแต่ยังไม่ใช่ตัวที่จะนำไปใช้เนาะ ต่อมาก็จะเป็นหลักสิบล่าง บวกด้วยกับหน่วยล่าง ก็จะได้ผลลัพธ์ตรงนี้ตัวที่สองเสร็จแล้วก็เราก็จะบวก โดยใช้ผลลัพธ์ตัวแรกกับตัวที่สองบวกกันอีกครั้งหนึ่ง ก็ จะได้ ไปที่ ผลลัพธ์ตัวที่หนึ่งแล้วก็บวกด้วยค่าคงที่หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้งก็จะได้ ผลลัพธ์ตัวที่สอง เดี๋ยวในสูตรนี้จะ ดูตรงนี้น่าจะงงเดี๋ยวเดี๋ยวจะทำให้ท่านผู้ชมได้ได้ชมกันได้ดูกันเนาะน่าจะเป็นสูตรที่เคยลง ให้ท่านผู้ให้ท่านผู้ชมได้ดูกันก่อนหน้านี้แล้ว สำหรับในสูตรทุกสูตรบางสูตรก็อาจจะ คล้ายๆกันเนาะแต่ว่าในสูตรไหนที่ เข้าเราก็จะนำแต่ละสูตรมาจับ คู่กันเพื่อที่จะให้ ผลลัพธ์แต่ละสูตรนั้นเข้าเนาะไม่ว่าจะเป็นสองตัวบนหรือสองตัวล่าง สูตรไหนเข้าเราก็จะ จับมัด แต่ละสูตรเข้าหากันแล้วก็ให้ได้ผลลัพธ์ที่แม่นยำมากขึ้นเนาะ อ่ะก็มาดูในสูตรแรกกันก่อนท่านผู้ชม สูตรแรก หลักแสน สามครั้งตรงนี้ก็จะเป็น ห้า บวก ห้าบวก ห้า บวกด้วยหลักหมื่นตรงนี้หนึ่งครั้งก็จะเป็นบวกหนึ่ง บวกด้วยหลักพันหนึ่งครั้งก็เป็น แปด บวกด้วยหลักสิบบนหนึ่งครั้งก็บวกศูนย์ บวกด้วยค่าคงที่สี่ตรงนี้หนึ่งครั้ง เราก็จะ บวกเป็นคู่เหมือนเดิมเพื่อจะ ไม่งงเนาะก็จะเป็นห้าบวกห้าได้สิบก็เป็นศูนย์ ห้าบวกหนึ่งเป็นหก แปด บวกศูนย์ ได้แปดอันนี้ก็จะเป็นสี่ ก็จะเป็น ศูนย์บวกหกได้หก หก บวกแปดได้สิบสี่ สิบสี่บวกสี่ก็เป็นสิบแปดตรงนี้ตัวแรก ได้เลขแปด บวกค่าคงที่หนึ่งตรงนี้ หนึ่งครั้ง ก็ได้เก้า สูตรแรกทำได้แปดกับเก้า นะ ต่อมามาดูในสูตรที่สองกันท่านผู้ชม บวก ตำแหน่งที่เราจะนำมาคิดคำนวณก็จะเป็นลักษณะนี้ก็จะเป็น สี่บวกสาม ได้เจ็ด สามบวกหนึ่ง ได้สี่แล้วก็จะใช้ผลลัพธ์ตรงนี้ บวกกันอีกทีหนึ่งก็จะเป็นเจ็ดบวกสี่ ได้สิบเอ็ด ก็เป็นหนึ่ง บวกด้วยค่าคงที่หนึ่งตรงนี้อีกหนึ่งครั้ง ก็ได้ สองอ่ะ สูตรที่สองทำได้หนึ่งกับสอง ในสูตรนี้ก็ตามต่อในงวดนี้เป็นงวดที่ห้าเนาะแล้วก็เป็นแนวทางในงวด วันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดกัน สูตรแรกทำได้ แปดกับเก้า สูตรที่สองทำได้ หนึ่งกับสอง สำหรับใน สูตรนี้ จะเป็นสูตร เอ สอง ชุดสองตัวบนล่างแล้วก็ เน้นไปที่ สองตัวล่างเนาะ เดี๋ยวจับคู่ จับคู่ก็ แปดหนึ่ง แปดสอง เก้าหนึ่ง เก้าสอง ก็จะได้สี่คู่ตรงนี้ ชุดสองตัวบนล่าง ใน แนวทางในงวดวันที่หนึ่งกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเนาะก็เหมือนเดิมถ้าสูตร ท่านผู้ชมท่านไหนที่สนใจที่จะนำไปคิดคำนวณเองก็ได้ถ้าในสูตรนี้เข้าเนาะ อ่ะสุดท้ายนี้ก็ขอเน้นย้ำเหมือนเดิมว่า จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังกันเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันและสิ่งผิดกฎหมาย ใดๆทุกชนิดโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็สุดท้ายนี้จริงๆต้องขอขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านที่เข้ามารับชมรับฟัง เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องเราเนาะ ก็ขอให้ทุกท่านโชคดีขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ